ตัวนี้เป็นเครื่อง common rail นะครับ สามพัน ซีซี เบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยนะครับ สีสันภายนอกสวยนะครับ สัญญาณเปิดประตูยังดังเลยนะครับ ถุงลมนิรภัย ตัวปิดกึบๆเลย ตัวสูงครับ Highlander เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ ติดง่ายไหม อืม ติดง่ายมากเลยครับ ไฟลูกเครื่องไม่โชว์นะครับ ไฟลูกเครื่องไม่โชว์ ติดง่ายมาก แอร์เย็น ไฟฟ้า เบาะหุ้ม ครับ เบาะยังข้างในยังสวย นี่หุ้มใหม่ เพดานสวยครับ น้ำไม่ดันแน่นอน น้ำไม่ดันนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำไม่ดัน น้ำไม่มีฟอง เสียงเงียบกริบเลย น็อตไม่ขยับ เพจเดิม เพจเดิมครับ เพจเดิม หน้าเดิม ความเร็ว เบรก เอ บี เอส เสียงเงียบมากเลย ไม่มีไอ น้ำมันในพุ่งควันไม่ออก ทำอะไร power ฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานเลย ไม่มีรอยแกะซ่อม น็อตฝากระโปรงซ้ายขวาไม่ขยับ ไม่สามแสนหนึ่งหมื่นกิโล ไฟไม่โชว์นะครับ ไฟเครื่องไม่โชว์ วิทยุมีดิจิตอล นาฬิกาแค่หน้าปัดสวย ไฟฉุกเฉินครบ ไฟเพดานทำงานครบ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าขึ้นลงกึบๆเลย เปิดเปิด เปิดเปิดเลยนะครับ ไม่มีสะดุดเลย กระจกมองข้าง ด้านขวาก็ทำงานครับ ปรับได้ปกติ กระจกมองข้างด้านซ้ายก็ทำงานปกตินะครับ ใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าเลยนะครับ แอร์เย็นมากเลย อาเกียร์ เบาะแคปสวยนะครับ แอร์เย็น ไม่สามแสนครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกทำงาน ไฟตัดหมอกด้านซ้ายไม่ทำงานขาด ไฟตัดหมอกด้านซ้าย ไม่ทำงานครับด้านขวาทำงานปกติ ล้อแม็ก แม็กแต่งสวยเลย ครับยางปีสองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ยางสิบแปดนิ้วนะครับ ตัวไฮไลเนอร์ตัวสูง ไฟเลี้ยวที่ กระจกมองข้างทำงานครับ เครื่องยนต์ดีมากเลยครับไม่ควัน นะไม่มีควันเลยครับ เนี่ยเครื่องยนต์ไม่ควัน ยางอะไรมี แหลกพุงแรง power เปลี่ยนใหม่ครับ ท้ายเดิม ท้ายเดิม สีสันสวยครับ ประตูเดิม เนี่ย ดูนะครับเนี่ย นี่นะครับเดิมเลยครับ ไม่มีรอยซ่อมนะครับ ตะเข็บ ขอบประตูเดิม ครับไปดูด้านอันนี้ด้านขวานะครับ เดี๋ยวดูด้านซ้าย สัญญาณเปิดประตูยังดังอยู่นะครับ ทำงานปกติ ตะเข็บด้านซ้ายประตูเดิมครับหมดอาร์คเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับเม็ดอาร์คครบ แผงประตูด้านซ้ายสวย นี่ครับไม่มีรอยชนครับไม่มีรอยซ่อมเลยนะครับประตู นี่ฮะ เดิมเลยครับ เครื่องสามพัน common rail ครับตัวสูง โปรพิเศษออกรถ สามพัน บาท ไม่ออกรถห้า หกพัน บาทนะครับ ส่ง สี่พัน น่าจะ สี่พัน สี่พันเจ็ดร้อย หรือเปล่า อ่า สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ งวดนะครับ คนค้ำหนึ่งคน หรือ ไม่ต้องมีคนค้ำดาว สองหมื่นสามพัน นะครับส่ง สี่พันสี่ร้อย หกสิบ งวดนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำดาว สองหมื่นสามพัน ส่ง สี่พัน สี่ร้อยหกสิบ งวดนะครับ สนใจดูรถได้นะครับซอยเทพาสิบสอง ตรงข้ามสถานีตำรวจเมืองศรีเกษครับ ขออนุญาตแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ